อืมอร่อยครับ สูตรนี้เราไปทำนะแต่เผ็ดนะ อืม นุ่มอ่ะ
สวัสดีครับผมนายกวินนะครับ วันนี้นะครับผมนายกวินจะพา พาพาทุกคนน่ะไปตามหาเนื้อที่ห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับ เนื้ออย่างดีเนื้อที่เรียกว่าอร่อยที่สุดในของแมคโครเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นระดับ A นะฮะ เอ สาม ขึ้นนะครับ เอ สาม ขึ้น ผมอยากจะรู้ว่าไอ้เนื้อระดับ เอ สาม เนี่ยมันจะมีความนุ่มแค่ไหน เพราะอย่างว่า ทุกครั้งอ่ะ เคยกินแต่เนื้อแบบ เนื้อข้างทางไม้สิบกว่าบาท ไม่เคยกินเลยไอ้เนื้อแบบดีๆ มันพูดถึงมันก็เศร้านะ <laughs> เอาแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเนื้อแบบ เนื้อไม่ไม่ข้างทางอ่ะเนื้อในห้างอ่ะแล้วแบบไม่ใช่เนื้อแบบว่าที่มันขายตามล็อกอ่ะ เออเข้าใจปะพอรู้สึกแบบเอ้ยไอเนื้อแพ็คอ่ะ เนื้ออย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรู้รู้ว่าเอ้ยเราเคยดูในคลิปว่าไอ้มีเนื้อ เอ ห้า A เอ โฟร์ เอ ไฟว์ อะไรของเออประมาณนั้นเนาะแต่แต่เราไม่รู้ไงว่ามันจะนุ่มละลายในปากยังไงแต่ เอ สาม ผมก็ว่าน่าจะโอเคนะครับมันมีระดับ เอ สาม เอ สี่ หน่อยๆก็น่าจะโอเคเนาะ เอ สี่ ต้นๆของมันก็ดีนะนะไปลองดูดีกว่าว่าเราจะ เราจะได้สัมสัมผัสรสชาติเป็นยังไงในแต่ของในในแต่ของละแบบแล้วกันเนาะของละแบบของละวัวมันจะมีวัวหลายสายพันธุ์มากที่ผมรู้มาไปไปลองดูกันดีกว่าว่ามันจะมีเนื้อแบบไหนบ้างโอเคนะครับผมก็อยากรู้ไงความรู้สึกวันนี้ทำคลิปเกี่ยวกับเนื้อโอเคเจอกันครับผมไป
ครับผมกำลังมาเดินซื้อที่ แมคโครนะครับก็ จะมีหลากหลายนะเนื้อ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 วากิวเนื้ออะไรนะ เนื้อไทยวากิวนะครับแล้วก็มี มีหลายอย่างนะเดี๋ยวไปดูที่บ้านต่อนะครับอันนี้ซื้อมาสี่อย่างนะครับสี่อย่างด้วยกันเรามาดูนะครับว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนมา ครับผมแล้วแล้วผมก็กลับมาถึงบ้านนะครับนี่ ได้มาเป็นชุดเลยครับเนื้อโคขุนอุ้ยมือดำแล้วเมื่อกี้ไปหาถ่านมา <laughs> มือดำปีเลยนี่นะฮะเนื้อโคขุนที่ผม จัดก็คือ มีเนื้ออะไรบ้างฮะเนื้อไทยวากิวนะครับหั่นลูกเต๋านะครับเราจะเอาเป็นสูตรลูกเต๋านะครับมาผมดูมีอะไรอีกอ่ะอันนี้อีกอันนี้อะไรเอ่ย เนื้อโคขุนหั่นเต๋านะครับตัวนี้ก็น่าลองนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับเป็นเนื้ออะไร เนื้ออะไร เนื้อบรานะฮะบรามันนะฮะหั่นเต๋าก็คือเนื้อบรานะฮะเนื้อวัวบราเนื้อบราเนื้อบลือบราอะไรสักอย่างฮะ <laughs> แล้วก็เนื้อแอสกัสแอสกัสนะฮะอ่านี่นะฮะก็มีสามแบบสี่แบบสี่แบบด้วยกันนะครับวันนี้ผมจะมาลองกินนะครับรับประทานกับน้ำพริกสุดพิเศษ พริกอะไรนะเขาเรียกว่าพริกที่เผ็ดเผ็ดที่สุดในโลกติดอันดับหนึ่งถึงห้าหรือหนึ่ง หนึ่งในสิบนะครับหนึ่งในสิบเดี๋ยวผมให้ดูพริกอะไรเอ่ยพริกที่เผ็ดที่สุด นี่ นี่เลยครับพริกที่เผ็ดที่สุดนะครับผมสั่งซื้อใน Lazada มา <laughs> เขาเรียกว่าพริก โจโลเกี้ยงเออนะฮะเป็นเป็นแบบแห้งนะครับได้มาห้าเม็ดนะครับผมจะเอาตัวนี้แหละราคาราคาหลักไม่ถึงร้อยนะเนี่ยสั่งมาไม่ถึงร้อยไอ้ตัวนี้นะครับคุ้มมากๆเลย ผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับเป็นตัวชูโรงในการทำน้ำพริกวันนี้นะครับหรือผงนะครับผงวันนี้ผงพริกพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกโจโลเกี้ยง <laughs> โอเคครับผมเราไปดูนะครับวิธีการทำมีอะไรบ้างนะฮะไป มาแล้วครับ อุปกรณ์ในการทำนะครับเตรียมเลยก็คือเครื่องปั่นนะฮะสำคัญมากปั่นเอานะครับอ่าเปิดฝาก่อนโอ้โหเปิดยากเหลือเกิน ไม่มีขาวางวางกล้องนะครับอ่ะเปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิ่งแรกเลยคือ พริก โจโลเกี้ยงอ่าไอตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สอง นี่เลยนี่เลยไอ้นี่สำคัญเหมือนกันอันนี้คือ อ่าเขาเรียกว่าอุปกรณ์อบแห้งที่เอาไว้ทำ พริกลาบเขาเรียกว่าอุปกรณ์พริกลาบแล้วกันเนาะเครื่องควรเครื่อง อ่าเขาเรียกว่าเครื่องเทศอ่าเครื่องเทศทำพริกลาบนะครับหรือพะโล้ก็ได้แล้วแต่เลยคืนนี้นะครับสำคัญนะฮะแถวบ้านผมถุงสิบบาทนะครับ ก็มันมันจะเป็นถุงอย่างเงี้ยมาเลยนะครับก็เอาอย่างนี้ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปในเนี้ยสองอย่างนี้ใส่เข้าไปแล้วปั่นยืดจืดจืดเลยไปลุย อันดับแรกเลยนะครับที่ใส่เข้าไปก็คือพริกนะครับ ใส่เข้าไปสักสองเม็ดพอนะฮะเพราะมันเผ็ดมาก เม็ดหนึ่งก็เผ็ดประมาณโอ้ สามโอ้สามร้อยอะไรก็ไม่รู้เออนั่นแหละมันไอ้สามแสนเป็นล้านอะเผ็ดมากเผ็ดกว่าพริกขี้หนูเป็นร้อยเท่าพันเท่าอ่ะเขาว่าอันนี้ใส่ไปหมดเลยเพื่อความหอมนะครับไอ้เม็ดผักชีเขาเรียกว่าเม็ดผักชีนะฮะ แล้วก็ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย มะแขวนนะฮะมะแขวนใส่มะแขวนเข้าไป แล้วก็พวก ขิงแห้งดอกแห้งอะไรต่างๆเนี่ยฮะเนี่ย พริกไทยแห้งอะไรต่างๆนะอันนี้คือคือเครื่องทำพะโล้อะไรอย่างเงี้ยแหละนะเขาเรียกเครื่องทำพะโล้ใส่เข้าไปเลย นะครับสูตรนี้หอมแน่นอนอร่อยแน่นอนนะครับ นะแล้วจะปรุงรสด้วย ซองเขียวซะหน่อยนะครับซองเขียวปรุงรสเข้าไปเลยนะครับปรุงรสเข้าไป ปื๊ดปื๊ด ใส่เข้าเข้าพอประมาณอะกะไปเลยนะครับผมจะไม่ ผมจะไม่บอกนะว่าเท่าไหร่ยังไงกะเอาความชอบเลยบางคนชอบให้มันอร่อยก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเต็มเลยประมาณช้อนหนึ่งได้ นะครับแล้วก็ อาอะไรนะอายิโนโมโตะ <laughs> ผงชูรสนะครับอ่าอันนี้แกะยังไงอืมนั่นนะฮะ เหนียวด้วยอ่ะ โอเคครับ ผงชูรสนะครับใส่เข้าไป พอประมาณที่เราชอบนะครับใส่เข้าไปเลยไม่ใส่ไม่อร่อยนะครับ เนี่ยเครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับเราก็ปั่น นะปั่นให้ละเอียดนะครับ ปั่นให้ละเอียด ปั่นให้ละเอียดนะครับเวลาเราจิ้มแล้วมันจะอร่อยมากเลย เสียงซืดซัดซืดซัด ละเอียดหรือยัง ความหอมนี่บอกเลยอื้อหือกลิ่นนี่หอมมากนะฮะหอมมากๆมา เฮ้ยโอ้โหกลิ่นแรงนะฮะ แรงกลิ่นแรงจริงๆ โอ้โหนี่นะครับกลิ่นพริกก็หึงมากเลยนะครับอ่ะใส่ใน ถ้วยนะครับ อืม นี่ครับเราได้ พริกป่นแล้วนะฮะพริกป่นที่จะไปกินกับเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับหลากหลายอย่างนะครับ ไปเราไปกินกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับมาถึงขั้นตอนที่ผมต้องมาแดกแล้วนะครับก็แดกเลยดีกว่าตัวแรกเลยนะครับ เอ็ม เอส ห้า นะฮะพูดง่ายๆก็คืออยู่ในตระกูล A เอ โฟ วัน ทู ทรี โฟ โฟ ถูกแล้วสี่เนาะ อยู่ที่ตระกูล เอ โฟ นะฮะไม่งั้นก็อยู่ในตระกูลมันมันห้าบวกอ่ะห้าบวกจะ เอ โฟ หรือ เอ ที ก็ได้ เอ สาม กับ เอ สี่ อ่ะไม่รู้อ่ะประมาณนี้แหละฮะนะฮะความนุ่มอยู่ระดับ เอ สาม ถึง เอ สี่ นะครับ เอ ห้า ไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามันไม่มีถ้ามีก็อยากจะจัดนะแต่มันไม่มีนะครับมามาดูกันนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยจะนุ่มแค่ไหนนะครับ แกะก่อนเลยอันดับแรกนะครับแกะก่อน อ่ะแกะก่อนนะครับแกะแกะด้วยมือเดียวๆนะมือคนเดียวเรา เราไม่มีคนช่วยนะครับก็อย่างเงี้ยแหละครับ เฮ้ย เหนียวมากสติกเกอร์มันเหนียวมาก ใช้ปากหน่อยเออ อ่ะปิวไปแล้ว <laughs> นี่นะฮะ หนุบหนุบเลย เนื้อมันนะ หนุบเลยอะนะ อือมาแกะก่อนนะครับ แกะก่อน ไอตัวแรกตัวนี้ จะเป็นยังไง กรีดกรีดกรีด นะ นะครับ ตัวแรกตัวนี้ แกะยากหน่อย อ่ะ เรามากินกันตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื้อลูกเต๋าเนื้อวากิวนะครับ นะครับ เนื้อวากิว ชิ้นแรกนะครับ มา อ๋อ นะฮะ อยู่ในตระกูล เอ สี่ ถึง เอ สาม นะครับ มา มาลองชิมกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะจิ้มกับตัวน้ำจิ้มนั่นแหละฮะ มาลองชิมกันดูนะครับ ย่างก่อนนะครับ อันดับแรกย่างก่อน ตัวนี้ โอ้โห น่ากินมากนะ ย่างเรียบร้อยแล้วครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ไอตัวนี้เลย ไอตัว เอ็ม เอส ห้า ไฟ นะครับ เนื้อหั่น เนื้อไทยวากิวนะครับ หั่นลูกเต๋า เมื่อกี้นะครับ ถือกล้องเองมันลำบากมากเลยนะครับ ไปเอาไอ้ที่ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว มา มาดูตัวต่อไปนะครับ เราจะมาทดลองทุกตัวเลย อ่ะ ไอตัวที่สองนะครับ เอ็ม เอส สี่ บวกนะครับ ก็อยู่ในตระกูล เอ สาม นะครับ ตระกูล เอ สาม อ่า เอ สาม ไม่ถึง เอ สี่ นะ ตัวนี้ไม่ถึง เอ สี่ อยู่ในตระกูลของ เอ สาม นะครับ ก็เทียบกับตัวเมื่อกี้ก็ต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวเมื่อกี้จะเทียบถึง เอ สี่ ละ แต่ยังไม่ถือว่าสุดของ เอ สี่ นะ อ่ะ ไอตัวนี้ก่อนนะครับ แกะยากเหลือเกิน เอา อ่ะ นะครับ มา ตัวนี้ก็ชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับ อ่ะ วางเข้าไป วางเข้าไป ขอชิมทีละตัวนะครับ มา ไอตัวนี้แล้ว ตัวนี้ บรานะฮะ บรา นะฮะ เนื้อวัวบรา บรามันนะฮะ ไอตัว ไอตัวนี้น่าจะอร่อยน่าดูนะ ผมว่า ผมเคยได้ยินอยู่ว่าบรานี่มันเป็นวัวที่ อร่อยมากนะครับ โอ้โห หั่นเต๋าแต่ละชิ้นมาฮะ อ่ะ ไอตัวนี้มาตั้งเลย ชว้า เสียงฟัน สุดยอดเลยครับ มาอีกตัวนี้ต่อนะครับ อีกตัวนี้ต่อ ตัวนี้เนื้อโคขุนนะครับ เนื้อโคขุน อ่ะ ตัวนี้จะเป็นยังไงรสชาติ คือใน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 ทั้งหมดสี่ตัวเนี่ย ไอตัวนี้โอ้โหอย่างใหญ่เลยหั่นเต๋ามา อือหืออ่ะ นะครับ ลองดูครับ ลองดูว่าจะเป็นรสชาติยังไง ตัวนี้ อ่า หน้าหวาน หอมนะครับ หอม นี่ อยู่ในเตาถ่านเนี่ย โอ้โห ดู สวยงามนะ นี่ผมยกออกมานะครับ วางดีๆ โอ้โห เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู อ่ะ ปัง หอมมากเลย หอมมาก โอ้ยตัวนี้น่ามากเลย อืมกลิ่นมันหอมไหมมันหอมไหม <laughs> มันหอมอันนี้ อืมหอมมากเลยอ่ะตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยหอมมากเลยนะฮะ เราจะเอาแบบมีเดียมแรนะมีเดียมแรนะ <laughs> เอาแบบเนื้อยังอันนี้เลยนะ นะ ลูกเต๋านี่เราต้องย่างยังไงย่างให้ให้มันสุกทุกทั่วด้านนะ หอมหอม นะ ผมขอประเดิมอีกตัวที่มันอันนี้หน่อยนะครับ น้ำหนักน้ำหนักรวมกันแล้วเนี่ย โลกับอีกหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ก็อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบกรัมตัวนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ส่วนตัวนี้สามร้อยกรัมนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็สามร้อยกรัมนะครับรวมแล้วคือ โลกับอีกหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยกรัม ดูครับว่าผมจะกินหมดไหมเนี่ยวันนี้ ด้านหนึ่งเราจะเอาให้มันเกรียมเลยอีกด้านหนึ่งเราจะเอาแบบพอประมาณนะครับ มาลองดู ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เราจะเอาให้มันเกรียมทุกด้านนะครับ ไอตัวมีเดียมแรเนี่ย ไอตัว <laughs> ไม่ใช่มีเดียมแร ไอตัว เอ สี่ เนี่ย เอ สี่ ต้นๆเนี่ย จริงๆมันก็ยังเปรียบเทียบอยู่ใน เอ สาม นะ พูดถึงนะ หอมมาก เราเปิดตัวนี้ของไปเลย เอ่อ ชาร์ป ชเวฟเนี่ย อ่า ซ่ามาก อร่อยครับ มาหั่นตัวนี้เรือนะฮะ ผมใช้มีดผิดเป้าวะเนี่ย โอ้โห โอ้ น่าจะพี่มีด มีดไม่ผิด ไม่ ไม่โอเค <laughs> อืม มา ลองกันละ ลองกันละ เลือดซึบซับเลย อืม นี่ฮะ อืม โอ้ นุ่มมาก นุ่มมาก นุ่มมากๆเลยครับ อืม ไอตัวผงน้ำจิ้มอร่อยมากเลย หอม หอมละมุนมากครับ อีกข้างหน่อย อีกชิ้นหนึ่ง อืม อร่อยครับ สูตรนี้เราไปทำนะ แต่เผ็ดนะ อืม นุ่มอ่ะ ขนาดไทยวากิวนุ่มขนาดนี้นะครับ อือหือ คืองบประมาณถูกมาก ไม่ถึง ไม่ถึงสองร้อยอ่ะ แล้วนุ่ม นุ่มระดับนี้ ผมว่าโอเค อือหือ นุ่มมากครับ อืม สุดยอด ไทยวากิว ผมให้เต็มห้านะ เนื้อราคานี้ เต็มห้า นุ่ม นุ่มมาก คือมันแบบ เหมือนเรากินหมูเลยอะ <laughs> อืม อร่อยแล้วมีความหอม หอมของเนื้อมาก ใครให้มาดูตัวอื่นต่อ เรามาดูตัวอื่นต่อนะครับ ตัวนี้เริ่มเกรียมแล้ว ตัวนี้เกรียมแล้ว เราเราเรารอ อ่า เอาเราจะเอาไอ้ตัวเกรียมๆนี่แหละ ให้มันเป็นแบบ อย่างนี้เลย เอานี่ยังไม่เกรียมนะครับ เราจะเอาเกรียมด้านหนึ่งไปเลยนะครับ อ่ะ ไอตัวเริ่มเกรียมมาแล้วนะครับ ได้แกะไอตัวนี่ตัวนี้ ตัวนี้เลยครับนะครับ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ไอ ไออันเนี้ย เอ่อแบรเหรอ ไม่ใช่ นี่เลย แองกัส แองกัส นะครับ เนื้อแองกัสคืออยู่ในระดับ เอ็ม เอส สี่ นะครับ บวกบวกด้วยนะ เรามาดูเลยนะครับ ตัวนี้ ไอ้นี่เราไม่ต้องอันนี้มากเลย จิ้ม จิ้มน้ำจิ้มปุ๊บ จิ้มซอสปุ๊บนะครับ เข้าปากเลย ก็กรอบมาก ได้เป็นกรอบ อืม เหนียวเหนียว เหนียวกว่าเมื่อกี้นิดนึง แต่มันกรอบด้านนึงแล้วอีกด้านนึงนุ่มมาก ผมว่า เต็มห้าผมให้สี่แล้วกันตัวเนี้ย เพราะมันยังมีความเหนียวอยู่ เหนียวระดับหนึ่งแล้วกัน แต่ก็อร่อย อร่อยมาก อร่อยครับ ถือว่าผ่านเลยตัวนี้ ใช้ได้ครับ เรามาดูอีกตัวเลยดีกว่าครับ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้น่าจะเริ่มได้ละ น่าสุกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง เลี่ยมๆหน่อยนะ อ่ะ ตัวนี้เลยครับ แบรใช่ไหมแบรแบรบรา นะเนื้อบรา นะครับ เนื้อ เนื้อบรานะครับ ตัวนี้แหละผมพูดไม่ค่อยถูกตลอดเลยตัวเนี้ย เออตกภาษาไทยนะ คือเรียนไม่เก่ง <laughs> ก็เงี้ย มาครับไอตัวเนี้ย เนื้อบราจะอร่อยแค่ไหน เต็มห้าจะได้กี่คะแนน อืม อืม เฮ้ยผมว่า เฮ้ยผมว่าโอเคอ่ะ มันมีความหอมอ่ะ หอมนมอ่ะ ไอ้วัวบาร์นี่เป็นวัวนมหรือเปล่า อืมมันมันมันกิน กินมันหอมวัวมันนั่นหอมนมฮะ เต็มห้าเต็มห้าตัวนี้อร่อย อร่อยฮะ ไม่เหนียวด้วย อร่อยแล้วแบบ มันมีกลิ่นหอมนมอ่ะ อันนี้ส่วนตัวผมชอบมากเลยนมไหม อร่อยครับ ตัวนี้อร่อย มาดูโคขุนกันดีกว่า ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวอร่อยเหมือนกันนะ เนี่ย ตัวโคขุนนะฮะ อ่า ไม่ใช่ตัวขาวๆ ไอตัวนู้น ไอตัวนู้นนะ อันนี้ อันนี้เนื้อหมานะ <laughs> เนื้อหมา ไอตัวนู้นนะขาวๆนะ <laughs> น่าจะไม่อร่อย น่าจะเหนียว อันนี้นะครับ เนื้อโคขุน อ่า ขออีกสักนิดนึงแล้วกันครับ ฝั่งนี้เกรียมแล้ว อีกฝั่งนึงสักหน่อยนึงนะครับ อืออ่ะ มาลองดู มาลองดูครับ อือหือ อ่ะ งานกล้องก็ นิดนึงนะ ลำบากนิดนึง <laughs> อ่ะ ตั้งกล้องหน่อย จะหั่นให้ดู จะหั่นให้ดู นะ หั่นให้ดูนะ หั่นให้ดู เพราะมัน มันใหญ่ไป ชิ้นมันใหญ่ไป อ่ะ ผมหั่นสามชิ้นแล้วกัน ไอตัวโคขุนจะเป็นยังไงนะ มา มาลองดูครับ มาลองดู เนี่ย นะ สุกมาก ไม่สุกมากนะครับ ก็กลางๆฮะ กินเนื้อต้องอย่างนี้ นะฮะ อ่ะ ลุยเลย นี่ กินเนื้ออย่างนี้ ไอตัวโคขุนนะครับ ตัวนี้ อืม เอ้ย นุ่มเหมือนกันน่ะ เอ้ย มันนุ่ม มันนุ่ม แต่มันเหนียวเหนียวด้วย <laughs> มันมีทั้งนุ่มทั้งเหนียวฮะ ถ้าให้ผมเทียบนะ ตัวโคขุนเนี่ย ผมให้สามดาวเลย เอาตรงๆเลย แต่กินกับน้ำจิ้มตัวเนี้ย อร่อยครับ อืม พริกป่นตัวนี้อร่อย มันก็นุ่มนะ แต่ยังนุ่มสู้ สู้วากิวไม่ได้ คือวากิวอะนุ่มมากนะฮะ อืม วากิวนุ่มมาก อืม ลองมาผมให้ตัวนี้แล้วกันบรา นุ่มลองมาฮะ คือทั้งสี่ตัวเนี่ยพูดเลยเป็นเนื้อที่นุ่มทั้งสี่ตัว ในท้องตลาดนะผมว่าสี่ตัวนี้นุ่มมากนะครับ ในสี่ตัวนี้นุ่มนุ่มแตกต่างกันไปนะครับ อืม แต่ให้คะแนนอันดับหนึ่งผมให้ตัวนี้ วากิวครับวากิวไทยวากิวเขาเรียกว่าไทยวากิวนะครับ ตัวนี้เลยนะครับก็ลองไปหากินได้ที่แมคโครนะครับลองไปซื้อได้เลย โอ้เผ็ด พริกสูตรนี้นะผมบอก โคตรเผ็ดอะนะผมเอาอีกสักชิ้นแล้วกันนะไทยวากิวเนี่ยอร่อยครับแล้วก็บราผมชอบสองตัวนี้ผมโหวตให้สองตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสองนะ บราเนี่ยบรากับไอ้ไทยวากิวเนี่ยสองตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสองไปเลย ส่วนตัวอื่นเนี่ย ผมไม่รู้สิ แล้วแต่ความชอบนะแต่บรามันหอมนมอ่ะมันมีกลิ่นนมออกมาผมรู้สึกเฮ้ยผมชอบว่ะ นะครับใครใครกินแล้วใครรู้สึกชอบตัวไหนก็ลองลองแชร์แชร์ให้กันได้นะครับแชร์ประสบการณ์ให้กันได้นะครับ ก็ผมเองก็ ชอบสองตัวนี้นะครับนี่เลย เอ็ม เอส ห้า นะฮะ คือไทยวากิวนะครับกับไอตัวนี้เลยครับ บรานะฮะตัวนี้โอเคครับสองตัวนี้ใช้ได้โอ้โทษทีฮะใช้ได้มากเลยนะครับ ส่วนเนื้อโคขุนนี้ยังนะฮะสำหรับผมโหลสุดนะครับหรือเราเพราะเราเคยกินเป็นประจำก็ไม่รู้มาก่อนนะคือชอบกินเนื้อนะครับก็กินเนื้อโคขุนตลอด เออเวลาไปร้านเหล้าร้านอะไรก็สั่งเนื้อโคขุนเนื้อโคขุนย่างเงี้ยคือมันอาจจะชินนะมันรสชาติประมาณนี้อยู่แล้วเงี้ยฮะมันชินมั้ง แต่แล้วแต่ความชอบนะครับอ่าแอกัสนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะไอตัวแอสกัสนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับมันยังมันยังมันยังสู้สองตัวนั้นไม่ได้อะสำหรับผมนะ แล้วแพงกว่าเอ้ยเอ้ยราคาพอๆกันดีเนาะราคาแพงสุดน่าจะเป็นไอ้ไทยวากิวนะครับแพไทยวากิวแพงสุด โอเคครับยังไงลองไปดูกันนะ พาผมไปกินต่อ อืมย่างเลยครับย่างก่อน เนี่ยเนี่ยสองอีกสองชิ้นแล้วกันไม่ไหวแล้ว โอ้โหอีกโลนึงจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะนะ โอเคครับ ยังไงก็ผมขอไปรับประทานต่อกันนะครับก็ รออีกนานอยู่นะเนี่ยกว่าจะกว่าจะย่างเสร็จกว่าจะย่างสุกนะแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้กันด้วยนะครับคลิปดีๆอย่างนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็ก็ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วสวัสดีครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย